สวัสดีเช้าวันใหม่รับแสงตะวันนะคะ นี่แสงตะวันกำลังขึ้นมาพอดีพอดีที่ข้าง ห้องนอนที่ข้างเตียงนอนด้วยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เปิดหน้าต่างเปิดผ้าม่านออกก็ได้รับแสง อรุณได้รับแสงตะวันในยามเช้าเลยนะคะ ก็เมื่อก่อนนี้ไม่มีเวลาที่จะทำเช่นนี้ที่ทำงานอยู่นะคะ ก็ต้องรีบไปทำงาน รีบเร่งเตรียมนู่นนี่นั่นแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะทำเช่นนี้ได้ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ แสงแดด ทำให้เราได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเมื่อเราได้สัมผัสนะคะ บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ นั่งมองคุณลุง ตักเอาน้ำปุ๋ยไปรดน้ำให้ป้านะคะ วันนี้ป้ายังไม่ได้ลงไป แต่เดี๋ยวป้าจะลงไปทำปุ๋ยต่อนะคะ ป้าจะเอามะม่วง ที่มันสุกงอมไปทำต่อ ไปเอาใส่ถังแล้วก็เอาน้ำหมักต่อให้คุณลุงเอาน้ำหมักออกไปรดต้นไม้ให้ก่อนนะคะ เราก็ยังสามารถหมักต่อได้เรื่อยๆ อันนี้คืองานของป้าลุงเมาะๆแม่ๆที่สวน แต่เวลาที่ออกไปทำงานเวลาที่ไปกิจกรรมเราก็ไปนะคะ ก็ยังไม่ได้หยุดซะทีเดียว 100% นะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่าป้าไม่มีงานหลักที่จะทำแล้ว แต่ว่าก็ไปช่วยคุณลุงนะคะ ดูสิเนี่ย ไม่ใช่แสงแดดเท่านั้นนะ ยังได้มีโอกาสสัมผัสกับใบไม้สีเขียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบ ลีลาวดี หรือว่าใบโมกใบแก้ว ก็เขียวชอุ่ม มองขึ้นไปด้านบนก็มีฟ็อกเทล มีใบของผู้นายพลต้น อะไรนะเขาเรียกว่าต้นเม็กนะคะผักเม็กต้นอยู่ตรงนั้น ชูช่อยอดสวยงามนะคะ แล้วก็กินได้ด้วยเป็นผักได้ด้วยนะคะ รสสุคนก็บานเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วายไปแล้วก็มีดอกตูมดอกบานออกมาเรื่อยๆ บรรยากาศจึงว้าวมากนะคะ แต่วันนี้ป้ามายืนทำคลิปอยู่ตรงนี้อาจจะมัวมัว ไม่ค่อยชัดเจน เพราะว่าถือโอกาสอาบแดดไปด้วยนั่นเองนะคะ อาบแดดตรง ช่องหน้าต่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราวางแผนกับคุณลุงเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งเมื่อถึงวัยเกษียณ ไม่มีงานทำตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง เราทำหน้าต่างไว้รอบบ้านเลยนะคะ อย่างห้องนี้ก็มีหน้าต่าง3บานเลยนะคะ มีทุกทิศทาง แล้วก็ตรงที่ไม่มีหน้าต่างก็มีประตู ผนังห้องของป้ามันจึงไม่กว้างขวางไม่อะไรมากมาย ส่วนมากก็มีแต่ช่อง เพราะว่าเขาบอกว่าทำหน้าต่างเยอะๆนั้นระบายอากาศแล้วก็ลมพัดผ่านได้ดีนั่นก็คือ เป็นสิ่งที่ควรทำบ้านนะคะคือเป็นสิ่งที่ดีถ้าพูดโดยทั่วไปเขาก็บอกว่าฮวงจุ้ยจะได้ดีอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ดีจริงๆด้วยเมื่อก่อนนี้ป้าไม่ได้ทำแบบนี้ เหมือนที่เล่านะคะเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็รีบเร่งในการที่จะเตรียมตัวออกไปทำงาน กลับเข้าบ้านมันก็ไม่มีแสงแดดแล้วมันก็มืดแล้วหรือต่อให้มีแสงป้าก็ไป รดน้ำต้นไม้ลุยสวนที่กลับจากทำงานเนื่องจากว่าต้องรด ในยามที่มันยังมีแสงนะคะบางทียังเปิดไฟรดด้วยซ้ำไป ก็เลยพลาดโอกาสที่จะมาอาบแดด ที่ตรงหน้าต่างบรรยากาศดีดีตรงนี้นะคะ <sighs> ลมพัดมาเย็นดีจังเลยอ่ะ นะไม่ใช่ได้อาบแดดเท่านั้นนะแต่มีลมเย็นๆพัดโชยมาโอ้บรรยากาศแสนวิเศษจริงๆเลยนะคะเนี่ย ได้ทั้งสุขภาพร่างกายได้ทั้งสุขภาพใจนะคะเมื่อมานั่งอยู่ตรงนี้ สุขภาพกายก็ได้อาบแดดและสุขภาพใจก็ได้ชมนกชมไม้แล้วก็มีลมเย็นๆพัดมา ดีมากเลยจ้ามันเป็นสิ่งที่ ยอดปรารถนาของ ทุกคนทุกผู้ทุกนามเลยนะคะในการที่อยากจะทำให้ สุขภาพร่างกายได้แข็งแรง แล้วก็ มีสุขภาพใจที่มีความสุขนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้เฝ้าฟูมฟัก ช่องรักกระท่อมชมจันทร์นี่แหละนะคะเฝ้าฟูมฟักสวนรักกระท่อมชมจันทร์ที่เราก็ ปลูกเอาไว้ตั้งแต่เล็กแต่เขายังต้นเล็กๆนะคะ ทีนี้พอเติบใหญ่ขึ้นมาก็เป็น แมกไม้เป็นสวน เหมือนเป็นสวนป่าเหวี่ยงกล้องมาทางด้านนี้ก็เจอต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ คุณลุงก็ยังรดน้ำปุ๋ย เดี๋ยวพอป้า ชมนกชมไม้ตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวป้าก็ จะลงไป เอาปุ๋ยไปทำต่อนะคะคุณลุงก็คงจะไปทำงานต่อนะคะ ก็ คุณลุงยังทำงานอยู่ก็ไปทำทุกวันนะคะ แล้วก็มีเวลาเช้าเย็นก็แวบเข้าสวนแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ตัดหญ้าด้วยตอนนี้คุณลุงกำลังพยายามตัดหญ้าออกจากสวนนะคะก็ตัดเสร็จไปเป็นบางส่วนบางส่วนแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็ มา ปลีกเวลามารดน้ำให้ป้าก่อนนะคะ เพราะว่ามัน ทีนี้ต้องออกไปโซนไกลๆนะคะ ต้องหิ้วไปไกลๆ คุณลุงก็ แข็งแรงกว่าป้านะคะ สามารถหิ้วไปไกลๆได้ แล้วป้าก็ทำในส่วนของป้าที่พอจะทำได้นะคะ ว้าว วันนี้ก็พาพี่น้องผองเพื่อนลูกหลาน FC นะคะมา และทุกทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ของป้าวันนี้ก็ป้าพามาอาบแดดแล้วก็มาชมใบไม้สีเขียวสดชื่นสดชื่นนะคะ ดีจังเลย สำหรับ คลิปนี้เช้านี้ก็ แบ่งปันความสุขเล่าสู่กันฟังถึงชีวิตของวัยสว ในการที่จะต้อง ดูแลทั้งสุขภาพร่างกายและก็จิตใจนะคะ ดูสิเนี่ย โอ้โห คุณลุงก็เริ่มที่จะตัก เอาถังใหญ่แล้วนะคะ คุณลุง เริ่มตักถังใหญ่ ออกไปแล้ว แล้วป้าก็จะต้องไปเอาน้ำไปใส่นะคะ ใช่ค่ะคุณลุงโกยออกมาไว้อีกถังหนึ่งก็ได้ก่อนค่ะ มันกีด นะคะ มันจะได้ตักได้สะดวก เพราะว่าป้ายังไม่ให้ตักเอา เมล็ดแล้วก็เอาเปลือก เพราะว่ามันมีลูกที่ป้าเอาลง ไว้ด้วย เอาลงแช่น้ำไว้นะคะ ที่ขยำยังไม่หมดเพราะอะไร เพราะว่ามันเยอะแล้วนะคะ เอาไว้ขยำต่อแล้วก็เอาน้ำหมักต่อแบบเนี้ย ก็จะได้ น้ำหมักไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ มะม่วงสุกก็ยังเต็มพื้นนะคะร่วงลงมาแต่ว่า อาจจะ มีเวลาก็จะไปเก็บมาหมักต่อแหละเสียดายนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่ในสวนนู่นเลยใต้ต้นของเขาก็ดี อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าจริงหรือไม่ป้าไม่รู้นะได้ยินผู้รู้เขาบอกว่า ใบไม้ชนิดเดียวกันนี้ อย่างเช่นสมมุติว่าต้น อะไรล่ะต้นมะม่วงนะคะ อย่างเช่นต้นมะม่วงนี่แหละ แล้วทีนี้พอ เอาใบมะม่วงใส่ต้นมะม่วง มันจะไม่ค่อยได้ผล เพราะว่ามันไม่กินใบของตัวเองอ้าวแบบนี้ก็ด้วยได้ด้วยเหรอแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ต้องเอาไปใส่ใบชนิดอื่นเหมือนป้าเปียกเอาใบลำไยมาจากที่โบสถ์ตัวนั้นก็เอามาใส่ที่ต้นมะม่วงแบบนี้โอเคดีเลยเขาว่างั้นอ่ะก็ ฟังมาหลายความรู้หลายอย่างนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไว้ ให้พี่น้องของเพื่อนลูกหลานได้ชมได้รับชมรับฟังข้อคิดดีๆ ความสุขของยายวัยเกษียณนะคะ เมื่อมีคุณตาก็ดูแลอยู่ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่ด้วยกันไปนานแสนนานสองผู้เฒ่ากระท่อมชมจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ